บ้านห้องแสงน้าฮ้อนก็ได้แนวเป็นตาเบิงลองมาเที่ยวนำกันเด้อค่ะ ค่ะมื้อนี้ตาลมาอยู่หมู่บ้านห้องแสง บ้านห้องแสงเป็นชนเผ่าภูไทมาแต่เมืองพิมประเทศลาว อพยพเดินทางหาแม่น้ำโขงผ่านบุญตามล่าแห่จนฮอดดงป่าหญ้าแสง พานบุญคิดว่าหม้องนี้น่าจะอุดมสมบูรณ์เพราะได้สัตว์ป่าหลาย ก็เลยบอกญาติพี่น้องมาตั้งถิ่นฐานอยู่ป่าหญ้าแสง ก็เลยตั้งชื่อเป็นห้องแสง พากันฮ้องผิดเพี้ยนเป็นบ้านห้องแสงจนฮอดปัจจุบันค่ะ ค่ะมื้อนี้ตาลกสิพามาชม ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีห้องแสงไต้ค่ะอุ๊ยตอนนี้แม่ๆน่าสิรออยู่ทางไหนอยู่เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันเลยเด้อค่ะ
มัดไปเลยก็ได้แล้วแต่ชอบ มัดไปเลยมันก็สิไม่ได้หลายซ้ำเก่าดอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นการมัดย้อม
ค่ะเฮาก็เอ็ดละเลยค่ะ นี่ค่ะ ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปว่าสิเอ็ดแนวเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ได้แล้วเด้อค่ะยี่สิบนาทีแล้วเราสิมาเบิ่งกันว่าอันผ้าสิเป็นสีเผือเลยค่ะ ค่ะเฮาก็แล้วกันเด้อค่ะ กับอันผ้ามัดย้อมค่ะแล้วเราสิไปเบิ่งท่านต่อไปเด้อค่ะ ว่าอันสิเป็นแนวเลยไปเบิ่งกันเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะอยู่นี้เพิ่นได้ส่งมนต์ซื่นนะคะเดี๋ยวตานคอไปมนต์น้ำเพิ่นกันเด้อค่ะ การลงโคงหมายถึงการพ้อกันของบ่าวสาวสมัยแต่กี้ เป็นการเปิดโอกาสให้บ่าวสาวได้เกี่ยวกัน โดยอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่เทิงเรือน เฮ็ดให้บรรยากาศของการลงโคงเต็มไปด้วยความม่วนซื่นค่ะ การฟ้อนรำที่สวยงาม เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจของชาวผู้ไทค่ะ บ้านหนองแสงเขาเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่เสมอค่ะ คันมาเบ็งเป็นงานฝีมือของชาวบ้านที่เฮ็ดจากเบอตองไว้สำหรับไหว้พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหม้องต่างต่างค่ะ
อันมาเบงนั่นทำมาจากเบอร์ตองโก้ยเอ็ดทุกวันศีลไปไหว้พระเพื่อได้บุญหลายๆ
และอีกอย่างหนึ่งงานหัตถกรรมที่เอาไม้ไผ่มาจักสานเพื่อเป็นห้องใช้ที่สวยงามค่ะ
สมัยแตะก่อนเนาะสมัยแตะก่อนนี่โบราณเพิ่นสิ คันจักสานเพิ่นเริ่มมีเป็นผู้หญิงสิไม่ยอมรับผมก็เลยสนใจ สนใจก็เลยมาหัดสานนี่ละหัดสานได้ผู้เฒ่าผู้เพิ่นเป็นเพิ่นสิบ่แนะนำ สานกระบุงกระตาติบเข้าสานไปหมดแล้ววันเถาะไม่มีคนเดียว <laughs> ไปแสกสานเอาเมียไปเรื่อย
แซ่บคักกับเมนูส่าไก่หรือสาวน้อยเปลือยกาย หอมเครื่องเทศและสมุนไพรแซ่บโหนทึเจอค่ะ ยายนี่มันฮ้องว่าเผอค่ะ
สาวน้อยเปลือยกายลูกแซ่บบ่
สาวน้อยเปลือยกายบ่ค่ะ
อ่าแซ่บพอ
อาจารย์อันนี้ยายเอานี้ด้วยค่ะ
อ่า
แต่แล้วนี่ สาวน้อยเปลือยกายค่ะ ไปกันเด้อค่ะ
ว้ายไปแล้ว
มาฮอดห้องว่านกันค่ะ อันนี้สิเป็นขนมที่ใช้ในงานบุญ ข้าวต้มมัดเจอค่ะ เขาได้สมุนไพรการแช่เท้านำเด้อค่ะ เป็นการแช่เท้าด้วยสมุนไพรเพื่อช่วยผ่อนคลายและก็ลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อค่ะ อันละเป็นคนต้องเอาสมุนไพรอันเสริมค่ะ
โอ้เซอร์ลายๆนี่บ่มันก็สิมารวมกันเฮิ้นขับสารพิษในร่างกายบำรุงหัวเจอแก้ปวดเมื่อยในร่างกายน่ะนะ
ค่ะพอดีเมื่อยพอดีเลยอันป้าผู้ใหญ่เดียวพาไปเอ็ดนะคะ
ป้าประสานไปไปต้ม
ค่ะนี่คือต้นฝ้ายเด้อค่ะบ้านน้องแสงเพิ่นสิปลูกฝ้ายเองค่ะ เพื่อนำไปทอค่ะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งการทอกันเลยเด้อค่ะ การทอผ้าคนอยู่พี้เขาเก่งแท้เดะค่ะ ส่งต่อมาเป็นภูมิปัญญาแต่เฒ่าเก่า จนปัจจุบันก็ทอผ้าเป็นเบิดเด้อค่ะ
ที่มันก็สิกินที่อันยายมีมัดนี่ อันจุ่มมัดนี่ก็ยายสิแกะออกมา มันก็สิได้อันหลายตาม ที่ต้องการ
พอมัดมีแล้วเราก็ไปย้อมสี พอย้อมแล้วเราก็มาแกะมาตัดได้ที่เรามัดไว้ พอแกะออกมันก็สิเป็นโลดหลาย
งาน ดี ไอ วาย ต่อยอดสร้างรายได้ให้กับชุมชน โดยการทำพวงกุญแจจากวัสดุเหลือใช้ในชุมชนค่ะ
ได้เศษผ้าที่เลอใส่ละค่ะก็มาเอ็ดเป็นพวงกุญแจนกฮูก
ผ้าลายแพตาม่องได้เอามาแปรรูปจากผ้าเป็นกระเป๋าย่าม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวผู้ไทห้องแสงที่มีคือเพลอค่ะ ค่ะ มื้อนี้ตันสิพามาเบิ่งกลุ่มสัมมาอาชีพบ้านห้องแสง เราสิมาเบิ่งกันว่าผ้าตาม่องนี่เพิ่นเอาไปแปรรูปเป็นอำเภอค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะ อันนี้เป็นร้านเพิ่นค่ะ
อันนี้สิเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนห้องแสงใต้กลุ่มสัมมาชีพห้องแสงใต้หมู่สิบเอ็ดนะคะ มันสิได้พัฒนาชุมชนเพิ่นมาพัฒนาการแปรรูปสมัยเก่าเฮากะสิตำเองทันได้แปรรูปคือนุ่งธรรมดาบัดนี้ก็มาแปรรูปเป็นกระเป๋าเป็นเป๊ะเป็นขายอย่าง
มาพ้อกันอยู่บ้านห้องแสงเด้อค่ะ
ภาษาผู้ไทยพระลายตามอง และอีกทั้งสองประเพณียิ่งใหญ่ บุญยี่สิบสองคลองสิบสี่อีสานผู้ไทย และบุญบั้งไฟ บุญเดือน